สวัสดีค่ะ พบกับแอมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอมจะพาทุกคนวาดด้วงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะด้วงตัวแรกจะเป็นแบบง่ายๆนิดนึง เราเริ่มจากวงรีค่ะ วงรี คล้ายๆตัวแซดนะคะ แบบนี้ เหมือนขาตั๊กแตน ประมาณนั้นนะคะใส่ความหนาของขาให้เขานิดนึง แบบนี้ ให้ดูมีส่วนที่เป็นเนื้อของเขานิดหน่อย นี่ค่ะอันนี้จะเป็นด้วงแบบที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะทำด้วงกว่าง ด้วงกว่างหน้าตาเขาจะคล้ายๆกับด้วงชนิดนี้แหละค่ะ แต่ว่าเขาจะมีเขาข้างบน เขาของเขาจะเป็นง่ามตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอมจะลองวาดให้ดูค่ะแบบที่สองเริ่มเป็นวงรีคล้ายๆของเดิมเลยค่ะคล้ายๆของเดิมนะคะ จากนั้นก็ทำในส่วนของหัวค่ะ คล้ายๆเดิม อันนี้เล็กไปหน่อย ขออนุญาตลบนะคะ เล็กไปเล็กไป เอาหัวโตๆดีกว่าจะได้น่ารัก จากนั้นเติมส่วนที่เป็น เขาด้านหน้า เส้นโค้งสองเส้นคู่กันค่ะ แบบนี้ ชุบ แบบนี้นะคะ เขาจะมีมุมปากเหมือนเป็นเขี้ยวของเขาค่ะเล็กๆ เติมดวงตาให้เขาค่ะ ทำแบบเดิมเลยนะคะ แรงเงา แบบนี้นะคะ ได้แล้ว จากนั้นทำช่วงของตัวค่ะ ใส่ เส้นโค้งกั้นลงไป เติมมุมแหลมคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ขีดเส้นลงมาด้านล่าง อันนี้ขาของเขาคล้ายๆกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะยาวขึ้นมาอีกนิดนึง แบบนี้นะคะ เติมความหนาค่ะ เติมความหนาให้เขานิดนึงที่ขานะคะ แบบนี้ ด้านบนก็เหมือนกัน ชุบ อันนี้หนาไปไม่สวย เดี๋ยวลบนิดหน่อย ได้แล้ว ด้วงกว่างนะคะ อันนี้เป็นด้วงกว่าง จะมีเขาข้างบนนะคะ อันนี้ได้ละ2อย่าง 2แบบด้วยกัน เอาอีกสัก ตัวดีกว่า เราจะทำ ด้วงเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราจะทำแบบยากขึ้นอีกนิดนึง เริ่มจาก เราวาดเป็นครึ่งวงกลมเบาๆนะคะ ขอเป็นเบาๆ แบบนี้ก่อน จากนั้นเราจะทำส่วนของหัวเขา เส้นโค้งเลยค่ะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ปากด้านล่างแบบนี้นะคะ เราลากเบาๆก่อนนะคะ เรายังไม่ กดเส้นให้หนักนะคะ เส้นนะคะ อันนี้ปีกด้านหลังนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มเน้นละ เราใส่ดวงตาก่อนนะคะ เส้นนี้เราไม่ใช้เราก็จะลบออกไปนะคะ ลบทิ้งไปเลย ใส่แววตาและแรงเงานิดหน่อย แบบนี้นะคะ นี่คือหัวส่วนหัวนะคะ เขาจะมีหนาม ตรงเขาเขานิดหน่อยนะคะ เราก็เน้นเส้นไปเลยค่ะ แบบนี้ ส่วนด้านล่างก็คล้ายๆกัน แบบนี้นะคะ นี่คือส่วนของหัวเขานะคะ จากนั้น ส่วนของตัวนะคะ เราเน้นช่วงบนก่อน อันนี้จะเป็น ปีกนะคะ เส้นที่1ปีกบนปีกล่าง เส้นไหนไม่ใช้เราก็ ลบทิ้งไปนะคะ ให้ดูว่างานเราสะอาดมากขึ้นนะคะ จากนั้นขาคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ว่ารายละเอียดจะมากขึ้นนะคะ เริ่มต้นจาก อันนี้ก่อน ขาเขาจะเป็นลักษณะของข้อปล้องนะคะ แบบนี้ มือเขาจะ มี เรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนกับไว้สำหรับนิ้วอะค่ะ เหมือนนิ้วเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาจะเอาไว้เกี่ยวไว้จับ กิ่งไม้ นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันทำเป็นข้อปล้องนะคะ ทำเป็นข้อปล้อง เหมือนกันเลย แบบนี้นะคะ ชุบ อันนี้ ด้านข้างของลำตัว เราก็ทำอีกฝั่ง แต่เราก็ใส่แค่ ปล้องเดียวพอ เพราะว่าเห็นไม่ชัดทั้งหมดอันนี้มี ขา นะคะมือของอีกฝั่งนึง เราอาจจะเพิ่มเติมลวดลาย ที่ตัวเขาด้วยก็ได้นะคะ แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ด้วงทั้งหมด 3 แบบนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไว้ไปฝึกวาดกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ